สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านค้าเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน แนะนำร้านนี้เลยร้าน PowerPay มีเกมมากมายให้ทุกคนเลือกเติม โดยเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจสามารถทัก inbox ไปที่เพจ Facebook หรือว่าแอดไปที่ ไลน์ แอท PowerPay หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เลยนะครับ จากนั้นเลือกเกมที่ต้องการอย่างเช่นเกม เจ็ดบาป กดเข้าไปที่ตัวเกม จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่ต้องการที่จะเติม บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยและบริการดีแน่นอน หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่องเจ็ดโอซ่ากันด้วยเนอะ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเจ็ดบาปอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้นี่ก็จะพาทุกคนนะครับไปดูข้อมูล leak ล่าสุดนั่นเองครับเมื่อ ห้า ชั่วโมงที่แล้วนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็น leak ที่น่าตกใจแล้วคาดว่าจะเข้ามาไวด้วยนะครับยังไงก็เป็นการ leak ที่ไม่ได้ออกมาจากทาง Official นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูรายละเอียดพร้อมๆกันแล้วก็จะมีการวิเคราะห์ต่างๆรวมถึงตู้ของดีเน่ตู้ล่าสุดนี้ควรเปิดบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยแล้วกันนะครับมีอะไรก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับผมเพื่อที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้เห็นคลิปของผมมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับไปเริ่มกันเลยครับสิ่งที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับก็จะมาจาก Global นะครับ ครบรอบ สอง ปีครึ่งนั่นเองนะครับผมเป็นแคมเปญนะครับจะเริ่มในอีก สอง อาทิตย์หลังจากนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็น Holy War Unit นะครับจะเข้ามาก็คือ Assault Mode Estarossa นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เป็น leak ล่าสุดนะครับผมแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปนะครับของทางเอ่อ Seven ดี เอส Leak นั่นเองนะครับก็เป็นกลุ่มคนที่ leak เข้ามานะครับตั้งแต่ริมูรุหรือว่าอะไรก็ตามแล้วนะครับตั้งแต่ Ancient War หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ leak มาถูกตลอดเลยแล้วก็มีข้อมูลหลุดออกมาก่อน Official นะครับผมก็คือเอาง่ายๆครับว่าถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแต่ไม่ดิต้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับเพราะว่าบางตัวหรือว่าบาง skill เนี่ยก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับก็แน่นอนแต่มันคือ leak แต่คือมันถูก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับถือว่าเป็นร้อยไปเลยก็ได้แล้วแต่คนมองนะซึ่งผมก็อยากให้มองที่ Official เป็นหลักนั่นเองครับซึ่งก็ก่อนหน้านี้นะครับวันที่ สามสิบ อะไรเงี้ยตั้งแต่นี่แล้วเขาก็จะมีบอกเฮ้ยเออแบนเนอร์ ดี เอ็น เอ อะไรเงี้ยนะตัวใหม่นะครับนี่คือตัวใหม่เนาะบอกตั้งแต่เมื่อต้นเดือนแล้วนะครับอะไรอย่างงี้เราก็จะมีพวกอาวุธส่วนตัวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเมื่อคืนนะครับผมเนาะประมาณนี้ลงเมื่อเช้าๆนั่นเองนะครับก็จะมีบอกเกี่ยวกับอาวุธส่วนตัวของอ่า Fighter ดี เอ็น เอ นั่นเองนะครับเป็นนักสู้ ดี เอ็น เอ นั่นแหละนะครับผมก็จะมีเป็นถุงมือเข้ามานะครับกับเป็นของ ดี เอ็น เอ Holy Relic นั่นเองก็เป็นเป็นเอิร์ธอะเนาะเออเหมือนกับเป็นตัวละครตัวใหม่ตัวนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์นะครับเนาะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นของมาโทน่านั่นเองก็เป็นมาโทน่าแดงมาโทน่าฟ้าได้หมดเลยก็คาดว่ามาโทน่าแดงจะเล่นได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเอาว่าเรื่องพวกนี้ข้ามไปนะก็เป็นว่า leak นั้นถูกค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้ เอาเป็นว่า Assault Merit ไม่ใช่ Assault Meliodas Assault Estarossa นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนรอนะน่าจะเป็นตัวละครอ่าตัว น่าจะเป็นตัวสี่ปีกอะผมไม่ชัวร์นะว่าเป็นรูปไหนรูปลักษณ์ไหนนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นในร่างที่มันมีความทรงจำของมาเอลหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะก็ต้องไปรอดูครับซึ่งตู้นี้ถ้าให้เทียบอิงนะครับณวันนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยก็คือวันที่ตัวละครนะครับอย่างอ่าใช่ปะวะวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์อ่าใช่ก็คือมันจะเป็นตัวละครก็คือเมื่อวานเนี้ยนะครับเป็นตัวละคร ดี เอ็น เอ เข้าไปแล้วถูกไหมของเราเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับหรือว่า ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยจะเข้าวันที่สิบเก้านั่นเองครับแล้วตู้เนี่ยก็จะมีระยะเวลาถึงสองสัปดาห์นั่นเองง่ายๆครับของต่างประเทศเนี่ยตู้ ดี เอ็น เอ จะหมดประมาณวันที่ยี่สิบเอ่อประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมก็คือเขาจะมีการประกาศประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับเราก็ต้องไปรอดูว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือว่าสิ้นเดือนที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับจะมีการประกาศตัวใหม่หรือเปล่านะครับหมายความว่าในสิ้นเดือนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยพูดตรงๆนะครับมันคือการเปิดตัวเกมหลายๆเกมเลยไม่ว่าจะเป็นเกมของอ่า Seven Knight นะครับผม Revolution นะครับหรือเกมยักษ์ใหญ่อีกมากมายไม่ว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นเอ่อ Tower of Fantasy ก็ได้นะครับซึ่งสิ้นเดือนนี้มีอะไรหลายๆเกมที่อาจจะเปิดหรือว่ามีข่าวลือเปิดเกมมาเยอะมากซึ่งมันก็เป็นการแข่งขันไงแล้วก็มันครบรอบสองปีครึ่งของ Global ด้วยนะครับผมก็อาจจะเป็นตัว Assault ก็คือง่ายๆครับเป็นตู้ตัวละครอย่าง Festival นั่นเองนะครับประมาณนั้นมาเรามาดูกันหน่อยนะครับไล่เรียงจนถึงวันที่เก่าๆเลยว่าล่าสุดแล้วเนี่ย ดี เอ็น เอ เนี่ยมาแล้วประมาณกี่เดือนนั่นเองครับเรามาเริ่มดูกันเลยครับตั้งแต่เราขอนับ ดี เอ็น เอ ที่เป็นตัวละคร Festival เลยนะครับย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับก็มาประมาณสิ้นเดือนใช่ไหมถือว่านานมากนะวันนี้นะครับผ่านไปแล้วประมาณห้าเดือนคือไวจัดๆเลยนะครับก่อนที่คือเนี่ยเมลิโอดัสตัวธาตุมืดมาเห็นปะเออนะครับซาคิดี้อะไรอย่างงี้มาเนาะแป๊บเดียวเองนะครับ ดี เอ็น เอ Queen ก็มาแล้วและนี่ก็ผ่านมาจนถึงเดือนที่เจ็ดแล้วอ่ะคือ ดี เอ็น เอ คืออยู่มานานมากแล้วก็ไม่มาในแบนเนอร์นะครับถามว่าผมไม่รู้นะครับถ้ามีคนถามว่าพี่ครับแล้วตู้น่าจะมี ดี เอ็น เอ ไหมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าให้แรกในตู้เนี่ยหรือว่าตู้ festival เนี่ยน่าจะมีแล้วนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครแรกแต่ว่าตัวละครในตู้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามีไหมนะครับก็ประมาณนั้นเนาะนี่ก็คือ ดี เอ็น เอ เนาะเข้ามาแล้วนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นจอมุนกาดนะครับก็น้องงูเนาะเห็นป่ะเออเนี่ยผ่านไปไวมากเหมือนกันนะครับระยะเวลาเนาะแล้วก็สักพักหนึ่งนะครับก็จะมีริมูรุนะครับถ้าให้เราดูตู้แต่ละตู้นะครับลองสังเกตดีๆนะตู้แต่ละตู้เนี่ยนะครับก่อน ดี เอ็น เอ เนี่ยจะเป็นแมสคิล่าก็คือช่วงวันเวลาของอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงของวันเวลา วาเลนไทน์นะครับมันจะเป็นช่วงเวลานั้นถูกไหมก็คือจะมีตัวละครสำคัญเข้ามาพวกซาเลนี่พวกอะไรเงี้ยนะครับพวกแบบตัวละคร limited นิดๆหน่อยๆอ่ะเห็นป่ะมันก็มาเหมือนกันในตู้นี้เนาะก็คือเป็นตัวละครพวกช่วยตีบอสหรือว่าทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับแล้วก็มาตัว festival ถูกไหมต่อมาครับจอมุนกาดครับหรือว่าตัวละครตัวนี้ก็ได้เอาเป็นทามีเอลแดงละกันถือว่าเป็นตัวละครที่ support ได้ดีอีกหนึ่งตัวแล้วก็เล่นได้ง่ายใครที่มีนี่คือเล่นสบายนะครับก็เล่นคู่กับทามีเอลฟ้าไปได้เลยนั่นเองครับแต่ว่าทามีเอลฟ้าเนี่ยจะดี มากกว่านะครับในการลงพวกบอสนกบอสกวางอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าใส่คู่ปันเออใส่คู่กันไปก็ดีนะครับแต่ว่าอย่าไปใส่ทามิเอลแดงเนี่ยนะครับให้กับเออเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปใส่ทามิเอลแดงตอนตีกับบอสนกนั่นเองนะครับต่อมาครับเห็นปะพอทามิเอลแดงเสร็จแล้วมันก็จะเป็นตู้ของริมูรุนั่นเองนะครับเนี่ยก่อนพายุใหญ่หรือว่าก่อนตู้ดีๆเข้ามามันจะมีตู้ตัวละครตัวนึงที่มันประมาณว่า must have หรือว่าแบบจำเป็นต้องมีอ่ะนะครับประมาณนั้นเนาะมันเข้ามาแต่คือถ้าเราเปิดเราก็จะต้องเจ็บในตู้ถัดไปนี่สำหรับสายฟรีนะแต่เป็นสายเติมเนี่ยผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนั่นเองครับเห็นไหมประมาณนั้นนะครับต่อมาครับริมูรุเสร็จหืมนะฮะเพราะว่า ดีเออเขาเรียกว่าไงพอริมูรุเสร็จเนี่ยมันเป็นตู้ใหญ่ไงมันเป็นตู้ collabo แต่มันไม่นับเป็น festival ครับมันถือว่าเป็นตู้ดักชั้นดีนะครับผมก่อนที่จะมีนะครับมันเป็นตู้ดักชั้นดีอ่ะเออนะครับก่อนที่จะเป็นอลิซาเบธธาตุแสงนั่นเองนะครับถือว่านานพอสมควรนะแต่ว่านี้จะมีโมโนมีฮอกคันด้วยนะครับก็คือค้างอยู่มาหนึ่งเดือนนะครับก็เป็นตู้ที่แบบว่าค้างๆก็คือผ่านไปหนึ่งเดือนอ่ะทำให้เราเก็บเพชรได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับนอกประมาณนั้นมันไม่ได้เข้าแบบติดกันเลยนะดูดีๆนะอันนี้เป็นอ่า Demon Lord ริมูรุแล้วก็เป็นชูนะเหมือนกันวันที่ยี่สิบแปดนะสิบสอง สิบเก้าเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัวโมโนนะครับตัวเขียวแล้วก็ฮอกนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นต่อมาครับ อลิซาเบธเข้ามาในเดือนที่เท่าไหร่วะเดือนที่ห้าใช่ปะ ใช่ปะเออเดือนที่ห้าประมาณสิ้นเดือนอะเนาะก็ประมาณนั้นอลิซาเบธท่าแสงก็มาแล้วก็คือดัตเนี่ยมันจะมาในช่วง สามสิบ December ก็คือสิ้นปีถูกไหมแล้วนี่ก็คือสิ้นเดือนที่ห้าก็ง่ายๆว่านับไปเดือนที่หกเลยนะครับก็ครึ่งปีพอดิบพอดีอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่อลิซาเบธเข้ามาเห็นไหมพออลิซาเบธเข้ามาปุ๊บบุญฮิลเฟรย่านะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าเอาจริงๆแล้วมันคือตัวละครตู้ขั้นครับเพราะว่าหลังจาก festival ผ่านไปแล้วเนี่ยมันมักจะมีตู้ขั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ตู้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตู้นะครับแล้วตู้ก่อนที่จะมาเนี่ยนะครับผมก็คือตู้ก่อนที่จะมาที่เป็น festival อย่างที่บอกไปก็คือเจ้าตัว Assault Mode นะครับตัว Estarossa นั่นเองก็เนี่ยเป็นตู้ ดี เอ็น เอ ครับและซึ่งตู้ในตู้ ดี เอ็น เอ เนี่ยคล้ายๆตู้นี้เลยครับจะกลับไปคล้ายๆตู้ของเมลัสซิล่าเลยนะครับซึ่งตัวละครในตู้เนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกนิดนึงแล้วกันเพราะจริงๆทำคลิปไปแล้วนะครับมันจะมีตัวละครหลายๆตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัวละครแบบอ่าพวกพวก limited อะเอาง่ายๆนะเป็น limited time แบบว่าเป็น limited เขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงของวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับพวกแบบดรูอิดเจนน่าเซเลนี่อะไรเงี้ยนะครับพวกตัวละครที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆหรือว่ามันนานๆจะวนมาสักทีหนึ่งนะครับซึ่งตู้เนี้ยก็เหมาะกับมือใหม่นะครับแล้วก็ ดี เอ็น เอ เนี่ยถือเป็นตัวละครที่ <laughs> พูดตรงคือตัวละครตีบอสนะครับเจ้า original นั่นเองนะครับผมบอสตัวนี้ก็ถือว่าตึงมือนะครับสำหรับใครที่มีตัวซึ่ง ดี เอ็น เอ เอาเข้ามาเนี่ยจะทำให้ตีบอสได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งขอพูดตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะกลับไปแบนเนอร์นะครับเออหรือว่าเจ้าตัวเอสทาลอซ่านะครับขอพูดตู้นี้นิดนึงนะครับก็ถือว่า ตู้เนี้ยมันควรเปิดนะถ้าคุณยังตีบอสไม่ไหวนะครับแล้วก็จะให้เพื่อนยืมตัวอะไรเงี้ยหรือว่าจะเล่นกับเพื่อนเป็นการยืม เอ ไอ เข้ามาเนี่ยใครที่มี ดี เอ็น เอ จะเล่นโคตรง่ายเลยครับประมาณนั้นนะครับใส่ ดี เอ็น เอ ใส่โกเทอร์ใส่ดัตเข้าไปอะไรเงี้ยจะเป็น ดี เอ็น เอ เป็นโกเทอร์เป็นอาร์เธอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับก็ถ้าเป็นทีมแบบทีมตึงๆอะไรเงี้ยเนาะก็เอาจริงๆถ้าเล่นกับทีมเพื่อนอย่างเงี้ยถ้าให้แบ่งทีมก็ควรจะเป็นตัว ดี เอ็น เอ นะครับแล้วก็อาร์เธอร์แล้วก็เป็นโกเทอร์แดงเลยนะครับส่วนตัวเราก็เป็นทีมตั้งท่าไปนะเพราะเราเป็นทีมกดมือนี่ใช่ไหมทีมเพื่อน เอ ไอ มันจะใช้ skill ก่อนนั่นเองครับประมาณนั้นเนาะก็ตัวเนี้ยมันน่ากดทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าใครที่กดแล้วมีตัวละครตรงนี้ทุกตัวไปแล้วอะนะครับก็ถ้าจะเอา ดี เอ็น เอ แค่มาตีบอสอะ ulti หนึ่งพอแล้วเพราะว่าเอกลักษณ์ของน้องอะมันช่วยได้เยอะอยู่แล้วนะครับและ ulti มันหมู่ซึ่งมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นก็คือแบบมันแรงแหละถ้าคุณ ulti ตันแต่ว่าถ้าคุณ ulti แค่หนึ่งอะมันไม่ได้แรงอยู่แล้วคือเราเอามาแค่ passive ไงคล้ายๆ ulti ของลิสเขียวในการที่ตีเจ้าตัวบอสเบลมอสหรือว่าบอสบอสเทานะครับมันจะช่วยประมาณนั้นเลยนั่นเองนะครับผมก็คือเพิ่มแรงการ์ดนะเนาะแล้วก็ให้ตัวอื่นเนี่ยซัด damage เข้าไปตึงๆเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้นี่คือตู้ที่มันควรจะต้องเปิดนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยคือมันเป็นตู้ขั้นชั้นดีสำหรับการกระจายเพชรหรือว่าการแบบกินเพชรของคุณไปค่อนข้างเยอะนะครับถ้าตัว Assault Estarossa มันเข้ามาจริงๆนะครับคือตู้เนี้ยควรเปิดแค่หนึ่งตัวพอแล้วนะครับผมหรือถ้าจะไม่เปิดถ้าคุณจะเล่นทีมเดิมถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรข้ามได้เลยนะครับถ้าคุณไม่ได้สนใจดูอิเจนนาหรืออะไรเงี้ยคุณลง Extreme คุณลงอะไรเงี้ยไม่ต้องไปลง Hell ไม่ต้องสนใจอะไรมากข้ามได้เลยตู้นี้บอกเลยนะครับว่าข้ามได้เลยไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันมีตัวละครที่เอาไว้ใน guild war นู่นนี่ด้วยนะครับหลายๆตัวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่าประมาณนั้นนั่นเองครับคือข้ามได้นะครับย้ำว่าแนะนำให้ข้ามมากกว่าให้เปิดนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าจะเปิดก็คือให้มองที่ ดี เอ็น เอ เป็นตัวเดียวและตัวหลักเท่านั้นนะครับผมเอาไว้ตีบอสนั่นเองนะโอเคเรากลับไปที่แบนเนอร์กันต่อครับแบนเนอร์ของตัวนี้นะครับเนี่ยอันนี้เขานับวันที่ที่เข้าของ Japan หรือว่าเกาหลีนั่นเองนะครับสำหรับตัว ดี เอ็น เอ เนี่ย เข้าวันที่สิบสี่นะครับก็คือเมื่อวานนะครับวันนี้ผมอัดคลิปวันที่สิบห้าเนาะจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนั่นเองก็คือสิ้นเดือนซึ่งหมายความว่าอย่างที่บอกไปครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย เขาจะมีประกาศตัวละครออกมาแน่นอนและผมเชื่อว่าน่าจะต้องเป็นไลฟ์ด้วยครับเพราะว่าเขาจะเป็นการไลฟ์นะครับทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งถ้าเป็น festival เข้ามาจริงๆเนี่ยนะครับคนที่เปิดไปก่อนหรือว่าได้รับข่าวสารเนี่ยผมว่าเจ็บมากๆครับถ้าเป็นไปได้เราควรรอสักหนึ่งอาทิตย์หรือว่าก่อนตู้ของเราจะออกเนี่ยครับเรายังมีเวลานะครับเพราะเราตามหลัง Japan อยู่นะครับสักพักใหญ่เรายังตีบอสเหมือนเดิมได้อยู่เรายังตีธรรมดาได้ยังไม่จำเป็นต้องมีดีเน่นะตอนนี้ครับสำหรับใครที่กำเพชรแน่นๆเอาไว้รอดูข่าวที่มันออกมาเป็นจริงๆครับแล้วคุณจะถูกใจและคุณจะดีใจมากๆระหว่างนี้คุณรู้ว่าตัวละครจะเข้าแล้วคุณก็ดองเพชรเอาไว้ให้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองนะครับสำหรับตัว Estarossa Assault Mode นั่นเองนะครับผมผมก็คาดว่าน่าจะถูกแหละเพราะว่า leak เว็บนี้นะครับหรือว่า leak จาก Twitter เนี่ยเอาจริงๆแล้วเขา leak มาเนี่ยถูกแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ไม่ค่อยอยากให้แบบปักใจเชื่อสักเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นไม่ค่อยอยากให้ปักใจเชื่อนะแต่ว่ามันมาขนาดนี้แล้วอะถ้ามันจะมาจริงๆก็ดองเพชรรอเอาไว้อีกสักหน่อยจะเป็นไรไปนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็อยากให้อดใจรออีกนิดนึงจริงๆนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนแบบรอกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ leak วันนี้สำหรับ Assault Estarossa นะครับแล้วก็การเปิดตู้ ดี เอ็น เอ นั้นควรเปิดไหมควรรอหรือเปล่านะครับคิดว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้ไปค่อนข้างเยอะนะครับส่วนแบนเนอร์ต่างๆอันนี้นะครับสามารถเอาเอ่อ reference นะครับหรือว่าเป็นพูดว่าไงดีอ่ะอ่าเป็นเว็บนะครับเว็บต้นทางเนี่ยนะครับสามารถเอาได้ที่ใต้คลิปเลยเพราะว่าผมจะแปะเอาไว้หลายๆคลิปอยู่แล้วนั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับพวกนี้สามารถดูตรวจสอบได้ว่าตัวไหนเข้าไปเมื่อไหร่นะครับจะเป็น Holy Relic หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถดูได้หมดเลยเนี่ยเขาจะมีบอกหมดเลยนะเนี่ยอันเนี้ยเช็คได้หมดเลยครับ Holy Relic ตัวไหนเข้ามายังไงความสามารถเป็นอะไรยังไงนะครับ Pass Banner นู่นนี่อะไรเงี้ยผมไม่งกอยู่แล้วครับเรื่องข้อมูลนั่นเองครับป่ะแล้วเจอกันนะครับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันนะฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันครับ